สวัสดีค่ะ อ่า เพื่อนๆคะเมื่อวานนี้เนาะที่ตัวดิฉันได้โพสต์เกี่ยวกับ อ่าพวกยายๆที่ได้เข้ามาอบรมแล้วก็มาอบรมเสร็จแล้วก็ได้มาพูดคุยกันบอกว่าเออมาพูดคุยกันว่าทำไม เราอายุเยอะแล้วทำไมเรายังลำบากอยู่แล้วทำไมเรายังมีหนี้สินเยอะแยะก็คือ อ่าเราก็ได้พูดคุยกันเนาะ เขาเรียกว่า อ่ามาจอยกันอะไรประมาณเนี้ยอ่ายายๆก็ให้คำ ตอบ เดียวกันหมดเลยบอกว่าเนี่ย ที่นี่เป็นสินที่ อ่า ที่ยังลำบากอยู่อ่ะก็คือไม่ได้วางแผน ชีวิตตั้งแต่แรกๆเลย อ่าพวกยายๆก็ได้เล่าบอกว่า เนี่ย เป็นที่ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาอ่าก็คือพูดง่ายๆอ่ะก็คือ เอา เอาความสะดวกสบายอ่ะมาเป็นความจำเป็นกับการใช้ชีวิตประมาณเนี้ยอ่าก็ไปกู้ ธกสหรืออะไรต่างๆประมาณเนี้ยมา อ่ามาทำบ้านก่อสร้างบ้านอะไรประมาณเนี้ยก็คืออ่าอยากมีบ้านสวยๆก็ไปกู้มาอยากมีรถก็ไปกู้มาไปกู้มาซื้อเนาะคราวนี้ พอกู้กู้มาแล้วอะไรๆก็กู้กู้กู้เนาะอ่าไม่มีไม่มีส่ง ไม่มีนี่ไม่มีเงินส่งก็ไปกู้อีกที่หนึ่งมาส่งประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ กู้ตรงนั้นกู้ตรงนี้มันก็เลยเป็นวงจรที่แบบ อ่า รัด รัดตัวเองอะพูดง่ายๆก็เลยก็เลยไม่สามารถที่แบบจะไปใช้หนี้ได้เนาะเพราะมันไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้นก็พูดง่ายๆก็ก็คือกู้มากู้มาทำบ้านทำบ้านมันก็ไม่ได้ก่อเกิด เกิดอ่ารายได้อ่าก็ไม่ได้ไม่ได้ก่ออะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะมาซื้อ มาซื้อรถมาซื้ออะไรมาซื้อโทรศัพท์มาซื้อ ไอโฟน มาซื้อแท็บเล็ตอะไรให้ลูกให้เต้าอะไรประมาณนี้มันคือเป็นหนี้เสีย และมันก็คือคราวนี้ แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนก็ยัง ก็ยังพากันอ่าไปรับจงรับจ้างก็เลยเสร็จจากไร่จากนาก็ยังไปก็ยังไปรับจ้างตัดองตัดอ้อยอ่าเดี๋ยวนี้ไม่นี่บอกมันเหนื่อยมันลำบากอ่าอยากได้อะไรก็คือกู้กู้ประมาณเนี้ยก็คือพูดง่ายๆอ่ะเขาเอาเขาเอา เอาสะดวกสบายมาเป็นจำเป็นอ่าคราวนี้พอเกิดเป็นหนี้เป็นสินคราวนี้มันใช้ไม่ได้ก็ก็ก็คือไม่มี ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเงินที่จะไปใช้เขาได้จำเป็นแต่ก็ต้องขายเพราะมันเยอะแล้วอ่ะ ก็จำเป็นก็ต้องขายก็ต้องขายที่ที่นาที่สวนที่ไร่ก็ต้องขายไปใช้หนี้ประมาณเนี้ยมันก็เลย มันก็เลยบางคน บางคนโชคดีไปหน่อยอ่าขายมันก็ยังมีเหลือเนาะมันก็ยังเหลือแต่บางคน มันเยอะเกินขายก็ยังไม่พอก็ยังเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นสินเขาอยู่มันก็เลยทำให้ลำบาก อ่าแล้วพวกแกก็บอกว่าพวกแกไม่ได้ ไม่ได้วางแผนก็คือไม่ได้วางแผนชีวิตก็คือพูดง่ายๆอ่ะก็คือ มีเงิน อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อซื้อซื้ออยากจะใช้อะไรก็ใช้ใช้ไม่นึกถึงว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเอาที่ไหนใช้เอาที่ไหนกินเนาะมันก็เลยทำที่แบบพวกแกเลยบอกว่าพวกแกไม่ได้วางแผนชีวิตคราวนี้พวกแกก็บอกว่าตัวของดิฉันอ่ะเอ่อเจ้าอ่ะขออนุญาตพูดเป็นภาษาลาวเนาะที่เจ้าอ่ะอ่าได้วางแผนชีวิตของเจ้าอ่ะเนี่ยก็คือว่ายังไงซะอ่าเจ้ามีการวางแผนอนาคตของเจ้าที่ดีก็คือเจ้าปลูกสิ่งที่ทุกอย่างที่เจ้ากินแล้วเฒ่าแก่ไปเจ้าก็เอาตัวนั่นแหละ อ่ามา มาเลี้ยงมาเลี้ยงชีวิตมาเลี้ยงอันชีพเจ้าได้ก็คือว่าง่ายๆซะเจ้าก็ได้ เนื้ออยู่ในกินในการที่จะปลูกฝังนั่นแหละแล้วเจ้าก็ได้กินได้ปลูกฝังแล้วได้กินแล้วก็มันก็คือว่าง่ายๆซะเลี้ยงนั้นเจ้าก็ได้ขายเนี่ยเจ้าก็ เจ้าก็แบบบ่ต้องดิ้นรนบ่ต้องลำบากบ่ต้องแบบ อ่า เหนื่อยแล้วอ่ะ คือเจ้าบุกเบิกเฮ็ดตอนที่เจ้ายังมีแฮงอยู่ประมาณเนี้ยอ่านี่คือเป็นอะไรที่แบบตัวดิฉันน่ะดีใจมากเลยแต่แต่ก่อนดิฉันก็คิดว่าจะมีใครจะมองเห็น เห็นสิ่งที่ฉันทำบ้างแต่ตอนนี้มันคือตอบตอบโจทย์ได้แล้วว่าเออที่ฉันทำไปไม่ได้สูญเปล่านะที่อย่างน้อยพวกยายๆยังเห็นยายๆบอกว่าข่อยน่ะสิเฮ็ดตามเจ้าเด้อข่อยอ่ะขอความรู้จากเจ้าเลยฉันนี่โคตรดีใจเลยมันเป็นแบบ อือสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะ เราไม่ได้สูญเปล่านะแต่ที่เราทำลงไปคืออ่า ตัวที่ฉันทำโคกหนองนาไร่นาสวนผสมประมาณสามปีกว่าแล้วเนาะอ่าก็คือ มันมันเริ่มเห็นอะ มันเริ่มเห็นจากที่แบบ อ่าที่เราปลูกอะ ตอนแรกๆมันไม่มีมันมันยังเริ่มไม่เห็นอะมันเล็กๆอยู่แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มเห็นแล้วมันเริ่มเป็นรูปธรรมนามธรรมแล้วมันเริ่ม มันเริ่มหยิบจับได้แล้วมันเริ่มเห็นผลผลิตแล้วเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบดิฉันดีใจมากเลยคือมันเห็นอนาคตแล้วอะอย่างน้อยเราเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าวันข้างหน้าเรามีแหล่งอาหารตัวเองเราคือสร้างแหล่งอาหารตัวเองแล้ว พูดง่ายๆอ่ะเราก็คือเจ็บเกี่ยวตัวนี้แหละกินตรงนี้แหละอย่างน้อยเรามีกินเราไม่ต้องแบบ อ่าไม่ต้องไปรับจ้างที่ต้องมาซื้อกินตอนนี้คือเรามีมีของเราใน ใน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 สวนในไร่ในสวนของเราแล้วอ่ะเราสามารถที่แบบหยิบ กินของเราแล้วก็เหลือนั้นเราก็สามารถที่แบ่งปันหรือขายประมาณนี้มันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์เราอ่ามากๆเลยอ่ะแล้วอีกที่ดีใจสุดๆก็คือยายๆมองเห็นแล้วอ่ะมองเห็นแล้วแล้วแบบนี่คือเราทำที่ที่เราทำทำมานี่คือแบบ ในแบบในทางที่ดีแล้วอ่ะนี่แหละวันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆว่าเอออ่าสิ่งที่ฉันทำลงไปอ่ะ มัน ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ อ่าตอบโจทย์เฉพาะฉันคนเดียวนะ มันตอบโจทย์อ่าคนรอบข้างฉันด้วยประมาณเนี้ยก็คืออยากมาแชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะที่ตัวดิฉันทำโคกหนองนา ประมาณสามปีกว่าแล้วเนาะแล้วมันก็ทำให้ฉัน อ่า ตอบโจทย์ในชีวิตตอนบั้นปลายอย่างน้อย ตัวดิฉันก็ยังมีที่แบบแหล่งอาหารเนาะนั่นแหละก็เลยก็เลยวันนี้ก็เลยอ่ามา อ่าอัดคลิปให้เพื่อนๆเนาะค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้อ่าช่องของเราด้วยนะคะค่ะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ